โดยในภาคเช้าเริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรอแมนด้าแมคคราว และกัลยาณมิตรสมพรปาระเคน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสมดีแก้วมหาวงศ์ และกัลยาณมิตรศรีมอนแก้วมหาวงศ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนทุกท่าน ก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและยารักษาโรคนะคะ แด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์คือ พระประเวศวราสโย เจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโก ก็ได้เมตตาให้โอวาทในการร่วมบุญถวายยารักษาโรค ซึ่งจะทำให้เราเป็นผู้มีร่างกายแข็งแรง อายุขัยยืนยาว เพื่อจะได้สั่งสมบุญได้อย่างยาวนานค่ะ จากนั้นก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์เพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ ยังความปลาบปลื้มใจให้แก่ทุกท่านที่มาร่วมงาน และที่ได้รับชมกิจกรรมงานบุญออนไลน์ ผ่านระบบซูมเป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะ ที่วัดภาวนาซานดิเอโก ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ สาธุ